ไป
แล้วใครอยู่ในร้านเสื้อ
บรึนบรึนบรึน
เมียวไปเล่าเมียว
มีด ฮะ
โอ้โหเมียวเมียวกดวิ่งอ่ะอ่ะเมียวกดวิ่งทำไมอ่ะ
อ๋อ อะไรวะ ใครเรียก
เมียวเมียว
มันมาเยอะมันมาเยอะมาเยอะ มาเยอะมากมาเยอะ
เอาน้ำรถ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 อีกคันนึงหายไปไหนอะ
มามากก็ไม่หวั่น
จอดอยู่ปั๊มน้ำมัน
มึงมึงกลับไปดิกลับไปดิกลับไป
ไอ้โอ้โหจอดไว้ขวางไว้กลางทางเลยใครๆก็เข้ามาไม่ได้
โอ้มามากกูหวั่นแล้วกูหวั่นแล้วเฮ้ยไม่กวางสปอนเต็มเมืองเลยอะเพื่อน
ก็บอกอยู่ว่าเอาเนื้อกวางไง
จึกจึกจึกโอ้โหทำไมเก็บได้แต่สติ๊กอะ
น้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่อยู่หน้าร้านดินเนอร์ที่ผมเพิ่งกระโดดเข้าไปเมื่อกี้แหละ
สวยละ
กระสุนพังว่ะ
แถวนี้เยอะจริงๆเลยไม้ขาว มันมีอุปกรณ์อะไรที่ทำให้แบบใส่ของได้เยอะไหมแบบเยอะจริงๆเนี่ย
เชี่ยแล้วมันไล่กูไม่หยุดเลย
กล่องไม้สีน้ำตาลที่กูสร้างอ่ะอันนั้นคือเยอะเยอะสุดแล้วที่กูหาได้
ที่ไม่หมายถึงว่าที่มัน พกไปกับตัวเราเนี่ย
กระเป๋าไง
กระเป๋าอะไรวะทำไมกูมันมี ที่ไม่ค่อยเยอะเลยวะ มันเป็นหรือมันมีอยู่ที่ชุดด้วย
ใช่มันใส่ชุดได้ ใส่ได้ทุกตัวเลยมัน
ชุดที่
มันมีแฮนด์มีกระเป๋ามีสวิตเตอร์
โอ้ ตรง
แล้วก็มีเสื้อมีกางเกง
เสื้อส
กูจะ
เสื้อ
เวตเตอร์
เล่นเซฟ
เสื้อทหารใส่ได้เยอะมาก
เสื้ออะไรใส่เยอะสุด
เดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวหาไปให้
เฮ้ยมีสูตรโกงไหมมีสูตรมีสูตรโกงไหม
เปิด anti-cheat ไว้
เต็มละ
กูว่ากูต้องตัดไม้อย่างเดียวแล้วว่ะตัดไม้ฟาร์มเวล
ทำไมอ่ะ
หนูก็เอาปืนมาไล่ยิง
กูตายบ่อยมากเลย
เอาปืนมาปั๊มไว้ว่ะเมียวเดี๋ยวฟาร์มกระสุนให้
ต้องไปอัพตรงหัวใจหรือเปล่าอัพแบบค่าเลือดค่าอะไรอย่างนี้
กูไม่ได้เอา
เอ
ไม่ต้อง
ี
กูความคิดกูคือเอาค่าเอาค่าตัวรอดก่อน
ยด
อืมใช่เอาฆ่าตัวรอดก่อนฟาร์ม ไม่แต่ถ้ามึง ถ้าถ้าถ้ามึงอัพไอเนี้ยมาอะไรวะ อ่า sharpshooter อ่ะกับ dexterity อ่ะค่าปืนอ่ะไม่ก็อัพ overkill มาแล้วมาไล่ตีซอมบี้
ทำไมอ่ะ
ปั๊มเวลไงยิ่งฆ่าเยอะเวลยิ่งขึ้นเยอะ
เออตัดต้นไม้ก็พอแล้วตัดต้นไม้ก็ได้ทีทีละห้าอันหนู
เออ เท่ากันฆ่าซอมบี้ตัวละสาม
ซอมบี้ตัวละสามต้นต้นไม้ตัวอันต้นละห้า
ต้นไม้หก ต้นหกหก
ห้าไม่ใช่หรอ
เออมันมันก็ไปตัดต้นไม้กัน
เฮ้ยเดี๋ยวมา
เอาละ
สูงหมดเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นหน้าต่างไว้เว้นไว้ เอ่อ <laughs> ใครมาทำแคมป์ไฟในบ้านวะเนี่ยอยากรู้จริง เฮ้ยเดี๋ยวมันย้ายแคมป์ไฟออกไม่ได้ด้วยหรอ ย้ายย้ายได้ไหม
ต้องให้คนวางย้ายเดี๋ยววะย้ายให้
เอ่อใครมาวางเตียงนี้เอาเตียงนี้ออกไปหน่อยเตียงสีส้ม
มันสีส้มของใครวะ
ไม่รู้อะย้ายออกไปเลย ชั้นบนวางครบยัง
เฮ้ยกระสุนลูกหมา
เหลือ ครบแล้วนี่หว่า
พี่อยากได้กระสุน อ๋อนี่ไงกระสุน
ครบแล้วงั้นทำ เอ่อ เคลียร์ของออกชั้นล่างได้เลยนะ ย้ายไปตรงไหนก็ได้ เคลียร์ออกเลย ปึ๊บ
เออได้กระสุนมาร้อยกว่านัดละสบายละ
ปึ๊บ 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 หมด หมด เอ้ย อ๋อตกใจ
เฮ้ยเอาละ เฮ้ย
ต้องวางทางนี้อีกหนึ่งอัน ไป
ซื้อซื้อ
โตพอดีเลย ไอ้ตาต้นไม้ เก็บ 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 สแปมแบบ สแปมปุ่ม F รัวๆ นี่
เฮ้ยมันสะพายกระเป๋าสองอันเอา
ฮะ ได้เหรอ
ไม่ได้
มันเอายัดรวมกันเลยดีกว่ามันยัดรวมกัน
ไม่ได้
กระเป๋ากระเป๋าอันนึงมันจะกลายเป็นแบบของใส่
ใช่กระเป๋าโดเรมอนนะ
ช่องใส่ของ
กระเป๋าโดเรมอนนี่ใส่กระเป๋าซ้อนกระเป๋าอะ
มันมี travel pack อะใส่ได้เยอะสุดแต่
อืมฮึ
หาไม่เจอ
แล้วก็
หาไม่เจอ ไม่อยากหาไม่เจอ travel pack
อีควิป ไป แปะ อือฮึ หนึ่งอันแล้วก็
โย ว่างๆก็เอาปืนไปปั๊มเวลดิ
อือฮึหนึ่งอัน เฮ้ย ไม่ได้สิ อันนี้ อันนี้เว้นไว้กะจะใส่หน้าต่างนี่นาลืมไป อึ๊บ อ้อ
ยอย มีงอมีดใช่ปะจะได้เก็บไว้
ไม่ได้เฮ้
แอสซัสซิน
อุ้ย เร็วๆมาย้ายของออกจากด้านล่างให้หน่อย มันรกไปหมดเลยเนี่ย
เตียงสีขาวนี่เตียงใครอะ
ย้ายออกอย่าให้มันแบบ
เตียงชั้นบนเป็นของเตียงชั้นบนเป็นของกู
ย้ายแบบอย่าให้มันเกะกะแบบทางอันเนี้ยที่จะวางสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ชึบ ป้าบ ที่เหลือคือแพลง แพลง เออเจอ
จะสร้างเป็น White House อย่างเดียวเหรอ
ฮะ
จะสร้างเป็น White House ใช่ไหม
อ้าว ก็ไม่มี อ่า อย่างอื่นที่ดีกว่านี้ละ เป็น rectangle อันนี้เป็น circular เป็นโต๊ะวงกลมเหรอ อ๋อ นี่ไง โต๊ะกลม โต๊ะกลม วางมันตรงนี้แหละ นี่ เนี่ย เตียงสี ส้มเนี่ยออกไปให้หน่อยดี นี่แล้วนี่ด้วยเนี่ย กล่อง เนี่ย กล่อง กี่กล่องเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กล่องเนี่ย ออกไป
โอ้ยย้ายกล่องนี่เรื่องใหญ่เนี่ยย้ายกล่อง
เออ เนี่ย กล่องเนี้ย มันติดเนี่ย มันวางกำแพงไม่ได้เนี่ย
เตียงสีส้มนี่ของล็อกมั้ง
ฮะ ตัดออกไม่ได้เหรอ
เออมันตัดได้เปล่าวะลองดู
ไม่ได้อ่ะ
เซ็งต้องให้ล็อกมาเลย
โอ้ แล้วแบบลำบากอยู่ที่เดียวเลยวางเตียงเอวางอย่างอื่นไม่ได้เลยเนี่ย
ตรงแถวร้านยาโคตรเยอะเลยโคตรโคตรเยอะ
โอ้ ทีนี้ต้องไป ต้องไปลงดับเพลิง
ต่อไปเราพอเรามีของเสร็จเราค่อยไปไอ้ร้านไอ้ร้านน้ำมันไอ้ยไม่ใช่ไอ้แทงน้ำมัน
อ๋อ เออไปดูแท่นขุดเจาะน้ำมันดีกว่า
เพื่อมันมีของแบบอย่างอื่นอีกอะ
เราก็ไปดูเอ้ยเราก็คราฟถังเก็บน้ำมันไว้ดีแล้วก็ไปหาตักเอา
ไปไหมล่ะ ไม่มันต้องไปสำรวจก่อนอ่ะ
เออหน่วยสำรวจไปดิ เอเดกเซเดกปีเดมันยีกู อ่าชุ่มชื้น
ล็อกไว้ทำอะไรได้
น้ำหายากจริงอะ
เนี่ยก็มาซดผักเนี่ย
น้ำหายากจริงๆเลย
ซดผักเนี่ยไม่เห็นยากเลยซดผักสดอ่ะ
เนี่ยกูปิดกูปิดตายทางเข้าแล้วเนี่ย
โอ้โหแม่งกล่องอันนิดเดียว
อ่า เนี่ยวางไม่ได้เนี่ย เนี่ยดูดิ
กูขอเก็บเก็บเวลเก็บเวลคืนกัน
ย้ายเร็วย้ายเร็ว
เอาแต่กูย้ายเอาไปก่อนนะแล้วมึงจะย้ายอะไรมึงก็ย้าย
เออถ้าย้ายเตียงนี้ได้ก็ดีเนี่ย
กูออกไปดิ
มันรื้อยังไงมันรื้อไม่ได้ไม่ได้เป็นคนวางมันโดนเคลมไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนะด้านบน
ชั้นไหนชั้นสองชั้นหนึ่ง
ปึ๊กตรงนี้โอเค ด้านล่าง
ที่ติดไฟ
ตรงนี้ อืม เออ เออวางได้แล้วชึบ เป็นแบงค์
ไม่น่าจะ
โคตรรวยเลยแม่งเลย
นี่แหละ
คนโคตรรวย
เอ้ย ซื้อเอ้ยยัดลง อืม เก็บของได้ไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ เนี่ยถ้าเก็บของได้เยอะนี่ก็จะแบบอือหือ
ทำลงจอดรถให้ด้วยนะ
เออ ไล่ตัดแม่งหมดทีเดียวเลย ไม่ต้องเปลืองน้ำมันไง
มันมีรถที่เอาของใส่ไว้เปล่าวะ
โอ๊ยโอ๊ยเอาเถอะ
ใช่
Inventory ยังไม่เต็ม น่าจะอีกหนึ่งต้น ลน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 เอ้าหายไปไหนวะ ครบบูนโอ้ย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 มา
รถที่คันหนึ่งเหรอวะ
เพราะมึงต้องให้กูขับแล้วล่ะ เพราะว่ากูแบบขับรถดีที่สุด
ไปเอ้ยระวังซอมบี้ในบ้านสามตัวอันตรายมาก
เอ้ย
ไอ้ไหนมันขับเหยียบกูวะ
ฮะ เออจนแม่ง <laughs>
ฆ่ากันตายเลยเฮ้ยอะไรวะ
ไปเปิด พี วี พี ดีกว่า
แบ็คทูบ
เปิด พี วี พี เหรอ
อย่าหาทำ
จึ๊บ
แบบนี้เคี่ยมแล้วมั้งปั๊มน้ำมัน
อะ เสาบ้าน
เฮ้ยเชี่ยมันตาแดงว่ะ
เฮ้ยวันนี้วันเออพระจันทร์เต็มดวงว่ะ
ปึก เอาว่า วางได้ แล้วก็คราฟเป็น
เฮ้ยบ้านเริ่มเป็นหลังแล้ว
ตาแดงแล้วไม่เห็นโคตรไกลอ่ะ
เป็น
มันตีไวด้วยเหมือนเปิดโหมดเบอร์เซิร์ก
กำแพง หนึ่งอัน ตรงนี้
เปิดหมดเบอร์เซอร์
แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าต่างนี่ไง หน้าต่างมันทำไมมันกว้างจังเลยอ่ะ
แล้วครับ เออคาก็มี inventory นี่ใส่รถก็ได้ปะ
เออเออเอ้ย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 ้
เย ยชนอ๋อรถไป
เอ้ยทำไมกูขึ้นเป็นสัญลักษณ์วงกลม
เฮ้ยคาก็มี inventory
เฮ้ยทำไมกูขึ้นเป็นสัญลักษณ์วงกลม
ไม่รู้ วงกลมไหนวะ
วงกลมตรง
วงกลมอะ
ด้านบนแถบ status
อันนั้นแปลว่าพระจันทร์เต็มดวง
อ๋อเหรอ ไอหมาป่าจะออกมาหรือยังไง
ซอมบี้ ซอมบี้จะโหดขึ้นไม่ใช่ลองอยู่ดีปะ
เฮ้ย บ้าเกินนะ
เอ้ยจะตัดต้นไม้ต่อตัดต้นไม้ต่อไหม
ตายมา
นี่ไงเรียบร้อย
ขอยืม
ในสุดบ้านก็เป็นหลัง
ยืมยืมยืมเลื่อยหน่อย
เอาไปทำไม
เราจะไปตัดต้นไม้
ตัดทำไมล่ะมิว โอ้โห
ทำงานเนี่ยเก็บเวลเนี่ยกู
ไปฟาร์ม ไปฟาร์มเลย
สเต็ป
ไปที่ฟาร์มไปเอา เอ่อ อันนั้นมาอีกทีเลย
เอาเลย
อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เลื่อยอ่ะ เออ
เลื่อยไหนวะ
ธนูโคตรคุณภาพต่ำ
roof เดี๋ยวทำไมสร้างหลังคาไม่ได้หรอ หรือยังไง
รู้ไงรู้ป่ะ
มันก็ไม่ไม่ไม่มันคือมันเป็นมันเป็นมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมมา ไม่มีแบบอื่นหรอ
ไหนไม่อยู่ไหนอะ
นี่ไง เป็นบ้านแล้วเรียบร้อย
รู้ป่ะ
มาย้ายของเข้ามาอยู่กันเถอะพวกเรา
มีปุ่ม มีปุ่มมาโครไหมแบบกดกดตัดต้นไม้แบบรัว
อ่าเออย้ายของ
เดี๋ยวนะ ประตูประตูครับตรงไหนวะ น่าจะอยู่อันนี้มั้ง
เอิร์ธสู้ๆเอิร์ธ
เดี๋ยวพิมพ์หาเลยดีกว่า ดอ
เอิร์ธครับครับกล่องใหม่ง่ายกว่าเอิร์ธ
ดอ อ๋อ ประตู ประตูต้องใช้แพลงก์กับอันนี้
ไม่อาหารจะหมดแล้วเนี่ยเราเล่นพอมีสามคนปุ๊บไอ้เชี่ยมันของไม่พอ
ๆไม่เป็นไร กูเหมือนกูเคยเจออยู่ครั้งนึงแล้วกูเล่นเล่นจนระเบิดไปแล้วอะซอมบี้แม่งตบมอไซค์จนระเบิดเลย แม่ง damage อย่างแรง
ไม่ดับยาก
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ใช่หาไม่เจอ
ใครมีสติ๊กบ้าง
อืมไม่มีมีเต็มมีเต็มเลยเนี่ยกูทำกองไว้ตรงพื้นเต็มเลยเนี่ย
คาไปดิ คาไปดิ คาไปดิใช้เลื่อยอ่ะเอาเลื่อยมาเลื่อยแผง
ก็ต้องใช้แพงอยู่ดีอะแพงกูครบพอดีเป๊ะเลยถ้าเลื่อยก็เกิน เอ้ยถ้าเลื่อยก็ขาด
หลังบ้านนี่เอิร์ธวิ่งวิ่งมาเอานี่
ก็กล่องนั้นแหละ หน้ากล่องกล่องยังไม่มีเหรอ
ไหน อยู่ไหน
เราก็มีแล้วแหละ
มีแบบนี้มาแบบซอมบี้ spawn มาอยู่แถวบ้าน
ไหนมีอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนวะ
บนเนินอะฮะบนเนินบนเนิน
บนเนินบนเนิน น้ำย้ายของดีน้ำ
ลงเงินไหนลงเงินไหนวะ
นี่ไงเจอต้นไม้หล่น ไม่ต้องการสีขาวดิ มีสีขาวไหม
ไม่มีแต่ก่อนมันมีไว้แถวเนี้ยแต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เนี่ยต้นสีขาวสปอนแล้วเนี่ย
เออทุบไปตัดสีขาวเลยดีกว่า
สองต้น
spawn ไวจังวะคิดได้ไงเนาะเอาเลือกไม้เลือกไม้สีที่หายากมาสร้างบ้านสีง่ายๆไหม
อ่า สอง มันมัน ไม้สีขาวมันคุณ
ไม่ได้หายากก็หาง่ายอยู่นะ
สีขาวมันคุณคุณภาพต่ำอ่ะ
คุณว่าต่ำเหรอวะ
ใช่ไม้สีขาวคุณภาพต่ำ
มาแต่
อ้าวไม่ใช่อยู่ๆมันพังลงมานะ บ้านอะ
ไม่บ้าน
ก็ลองดูในกล่องกล่องสีขาวจะเล็กกว่ากล่องสีน้ำตาลกูทั้งเปลี่ยนกล่องเป็นสีขาวให้หมดเอากาวไปไว้ไหนหมดวะเก็บมาทำไมไม่มี
อ๋อ มันคือตู้เสื้อผ้านี่เอง เอาว่ะ บ้านจะเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ ปักตู้เสื้อผ้าก็สามารถเก็บของได้นะ ดีอ่ะ
กดน้อยแต่ไปฟาร์มชุดให้เอิร์ธชุดทหารอะใส่ได้เยอะมาก
น้ำย้ายมาหรือยังเนี่ย ย้ายของยัง
ไหนดิเลย
กูว่านะ ต้องย้าย ไปไว้มุมในมุมหนึ่งของบ้าน แยกกันทำไมวะเนี่ย
เอากล่องไปวางก่อนไหมเอากล่องไปวางก่อน
เนี่ยวางไว้มุมนี้ก็ได้เนี่ย วางให้เป็นระเบียบ อันนี้กล่องอะไร
มีปุ่มมาโคร
ไหนขอกล่องหน่อยดิ เอากล่องมา
กล่องอืมกล่องเปล่าไหม
เดี๋ยวกล่องนี้ย้ายได้ไหมเนี่ย
ชั่น
เดี๋ยวดึงให้เราเอิร์ธไปวางเลยใหญ่ของ
Display
เอ้ยเดี๋ยวทำไมกูเอากล่องไม่ได้
Control
ต้องคนวางเท่านั้น
โอ้โห
เอิร์ธอยู่ให้ละ
น้ำติดไฟด้วยดิ
ติดดีเกี้ยของร้อยได้เนี่ย
เฮ้ย เจ๋งเลย
เฮ้ยมีหล่นด้วยอ่าเอิร์ธกล่องอะไรวะ
บาริเคด
กล่องไป
เออว่ะลืมทำประตู door What you do ลืมลืมลืม เอ่อ เดี๋ยวนะ ทำไมกูทำประตูไม่ได้ เอาวะ
ลองคราฟดิคราฟ skill ช่างมาแต้มพอปะวางตรงนี้เหรอ
เออ วางไว้ข้างบ้านฝั่งนี้แค่ฝั่งเดียวพอ
อ่า
แต่เดี๋ยวจัดใหม่แล้วกัน เดี๋ยวจัด ให้มันดีๆ
ดอ
ดูแบบมีระเบียบเรียบร้อย งั้นหน้าต่างตรงนี้กูย้ายเลยแล้วกัน
ดอดอแบบไหนครับดอไม้ดอเหล็ก
ดอแบบ ดอไม้แหละมั้ง ดอไม้แต่ว่ามันต้องใช้เหล็กด้วย นำไปย้ายจากฝั่งหลังบ้านมาดิ
เครียดว่ะย้ายให้หน่อย
เอ้ย นี่ไงก็กูกำลังทำอยู่ โอ้ กูกำลังแบบจัดแจงที่อยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นระเบียบขนาดนี้นะ
เออ
ต้นไม้แรงขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ย้ายแบบกูเหนื่อยอ่ะ
มึงต้อง
ดอดอดอเวใช่ไหมดอดอเว
ไอ้นี่ไงมึงก็เอาของกองกองไว้ก่อนก็ได้
มันเป็น doorway หรือ door frame
ดออะไรวะ ดอเว้นป่ะ
ถ้าเป็น doorway คือประตูโล่งๆใช่ปะถ้า door frame นี่ใส่ประตูได้
เออ
ใช่ป่าวะ
ใช่
เราเราจะเอาดอไหนเอาดอเฉย
ดอ ดอเฉย
ๆเอาเฉยๆมันใช้เหล็กนี่ เออเราเลื่อยไปไหนเนี่ย
ฮะ เลื่อยอะไร
เลื่อยอะเลื่อย
อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ เลื่อยแบบไหน เลื่อยยนต์เหรอ
เลื่อยอันเล็กอะ
อันเล็กอยู่นี่
ดอดอดอ
ทำไงถึงจะให้ไฟมันขึ้นมาตอนที่เราไปอันนั้นวะเนี่ย มืดตื้อๆเลย เล็งปืนก็แบบ ธรรมดา ไม่มีไฟมองไม่เห็น
ใส่นาฬิกา ใส่นาวิชั่น
มิวไปไหนเนี่ย มิวไม่มาช่วยย้ายของเลย
แป๊บติดธุระ เลื่อยมันไอ้เลื่อยเลื่อยมือมันใช้ยากกว่าค้อนนะเนี่ย
ก็มาเอาอันนี้ไปดิ มาเอาเลื่อยยนต์ไปดิมิว
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดอ
มาเดี๋ยวกูซ่อมให้
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่โคตรอยู่โคตรไกลจากหมู่บ้านเลย
มันวางไงวะ มันบอกว่าใช้
เออ
doorway อะ
เดี๋ยวกูซ่อมให้ ด้วยเลย
อันไหนคือ doorway วะเออเออ doorway คืออันไหน
ฮะ ทำไมอะ
ติด doorway
พิมพ์หาไม่เจอ
ไหนอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูได้ doorway มาละ
ไม่ใช่ดอเวย์
เนี่ย doorway แล้วทำไมวางไม่ได้วะ มันวางไม่ได้อะบอกว่าติดไม่ใช่จะวางข้างในได้
ไหน เอาดิ
เนี่ยมันวางวางอย่างนี้ไม่ได้อะ
ไหน เอามา เอามานี่ เอามานี่เอามานี่กัน
อ่ะดอ
ไม่ใช่ดอเวย์ อันเนี้ย ดอเวย์ที่กูสร้าง
อ่าเนี่ยดอ
อ่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ Bridge door เฮ้ย มันบอกว่า missing door ว่ะ แสดงว่าเราวางอันนี้ผิดเหรอ
ดูหาย
มา
มันไม่มันมีอะไรไปทับ ไอ้มันมีอะไรไปติดอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
มันเลยวาง
ทำ doorway ผิด ต้องทำประตูแบบที่เป็นสองอันอะ
สาม
อันนี้มันอันเล็ก
สี่ ห้า หก
อันนี้มันอันใหญ่พูดผิด
เจ็ด
เอ้า กูกดออกทำไมวะเนี่ย
แปด โอ้แปดทีใช่ไหมพัก
หรือว่าต้องทำประตูใหญ่หรือเปล่า
หนึ่ง
ใช่ มึงต้องทำประตูใหญ่ อันนี้กูทำประตูเล็กไง
อ๋อได้
สี่
ได้ได้ได้ โคตรเปลืองอ่ะ
มึงทำประตูใหญ่มานะ
มา
เพราะว่ามันมีอีกอันนึงที่อยู่หลังบ้านอะ ปึ๊บ อันนี้ประตูเล็ก อ่า ด้าน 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 ด้านหน้าเป็นประตูเล็ก แล้วก็ใส่ประตูเล็กไปอย่างนี้ อ่า เปิดได้แล้วคราวเนี้ย
ไม่เดี๋ยวตัดต้นไม้ให้เดี๋ยวตัดต้นไม้ให้
Request class crafting level สาม แต้มกูถึงบอกว่าเนี่ย
ไม่ถึง
ปาฟิงเลเวลสามเกียขาดอีกห้าสิบแต้ม
โอ้ห้าสิบแต้มเลยเหรอ เยอะจัดนั่นน่ะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา
เฮ้ย เจ็บตาว่ะ เป็นไรวะเนี่ย